สวัสดีทุกๆคนกันเนาะในสำหรับในคลิปวิดีโอของวันนี้เราจะมาสอนคุณผู้ชมทุกๆคนทำการเพิ่มยอดไลค์ให้กับตัวคลิปวิดีโอ TikTok ของตัวเอง ใครเนาะกำลังอยากให้คลิปมีความน่าสนใจมากขึ้นอยากให้ยอดไลค์เพิ่มขึ้นมาเยอะๆ ลองดูและทำตามกันได้ง่ายๆ แค่เพียงให้คุณผู้ชมได้เข้ามาในเว็บไซต์นี้เดี๋ยวเราจะมีการแปะลิงก์หรือทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ในส่วนของใต้คอมเมนต์หรือคำอธิบายของคลิปวิดีโอ สามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อใช้งานและทำตามกันได้ง่ายๆ เมื่อได้เข้ามากันแล้วในเว็บไซต์เขาก็จะมีให้ได้ลงชื่อและสมัครสมาชิกสำหรับใครที่อาจจะไม่มีสมาชิกสามารถจะกดสมัครที่ตรงด้านล่างนี้กันก่อนได้เนาะ โดยเมื่อเราได้เข้ามากันแล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ ให้กับเราได้กดเข้ามาเพื่อจะสมัครสมาชิกกันได้ง่ายๆแค่ทำการกรอกหัวข้อและข้อมูลตามที่เขาได้กำหนดกันเอาไว้แบบนี้ หรือว่าใครที่มีบัญชีของ Google จะคลิกที่ตรงด้านนี้เพื่อสมัครผ่านก็สามารถที่ทำการกันได้ง่ายๆเนาะ และเผื่อใครอาจจะมีบัญชีกันอยู่แล้ว และจะลงชื่อเข้าใช้งาน กดที่ตรงด้านล่างนี้ และกดลงชื่อเข้าใช้งานในตรงส่วนด้านนี้ก็สามารถที่จะทำการกันได้เนาะ และทีนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลย เราจะได้เข้ามากันแล้วในด้านของตัวเว็บไซต์ เว็บไซต์เขาจะมีหน้าต่างแรกเป็นประมาณนี้เนาะ มีหัวข้อมีหมวดหมู่บริการให้เราได้มาเลือกใช้งานเยอะแยะมากมายเลย มียอดเงินกันด้วยที่อยู่ตรงด้านนี้ให้เราได้มาสั่งซื้อและทำการต่างๆตรงนี้ และถ้าหากว่าใครที่เข้ามาใช้เป็นครั้งแรกอาจจะไม่มียอดเงินหรือยอดเงินหมดกันไป ก็กดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันก่อนได้เนาะที่คำว่าเติมเงิน โดยเมื่อใครได้คลิกเข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างการเติมเงินเขาก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ ให้กับเราได้กดเข้ามาเพื่อจะเติมเงินกันได้ง่ายๆ โดยทำการเนาะคลิกเข้าไปที่ช่องทาง เมื่อได้คลิกเข้ามากันแล้วเขาก็ได้มีช่องทางในการเติมเงินขึ้นมาเราได้เลือกแบบนี้3ช่องทาง ไม่ว่าจะสแกน QR Code ผ่านธนาคาร จะ True Money Wallet หรือคริปโต ถ้าว่าเรารู้จักช่องทางไหนสะดวกช่องทางอะไรเราก็เลือกกันได้เนาะสำหรับในการเติมเงินประมาณนี้ และถ้าหากว่าเติมเงินกันไปเสร็จแล้วมียอดเงินอยู่แล้วจะย้อนกลับมาที่ในตัวหน้าต่างแรก ให้ย้อนกลับมากันได้เลยเนาะที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์แล้วก็ใช้งานต่างๆในตรงด้านนี้ สำหรับในคลิปวันนี้เนาะเราต้องการจะเพิ่มคนไม่ใช่คนกดไลค์หรือว่ากดใจให้กับตัวคลิป TikTok ของตัวเยอะๆเนาะให้เราได้คลิกเข้าไปที่ตัวแพลตฟอร์ม TikTok ตรงนี้เลย แล้วก็มาที่ตัวหมวดหมู่ตรงนี้เนาะ เลือกหมวดหมู่ก็คือการเพิ่มยอดไลค์เลยเพิ่มหัวใจตรงนี้ก็กดคลิกเข้าไปได้ เมื่อเลือกกันได้แล้วในหมวดหมู่ที่ต้องการให้เลือกกันต่อที่ตัวบริการ บริการจะเป็นราคาเราก็เลือกกันได้เลย เลือกกันแล้วทีนี้เราก็จะขอเลือกสไลด์แรกเลย ทีนี้ก็จะมีประมาณสั้นๆง่ายๆนี้เองขั้นตอนเนาะพอเลือกกันเสร็จแล้วให้กดย้อนกลับมาในตัวของคลิป TikTok ตัวเองเพื่อทำการคัดลอกลิงก์ โดยง่ายๆกดเข้าไปสัญลักษณ์แชร์ของตัวคลิป แล้วทีนี้กดคำว่า copy หรือคัดลอกแต่ลิงก์ตัวคลิปวิดีโอกันแล้วทีนี้ก็ให้ย้อนกลับมาในตัวของเว็บไซต์ แล้วทีนี้ก็เอาลิงก์มาวาง แต่วางลิงก์ของตัวคลิปไปเสร็จแล้วให้ใส่จำนวนของตัวยอดที่ต้องการ พอได้ใส่ทันทีแล้วก็จำนวนเสร็จแล้วประมาณนี้ทีนี้กดสั่งซื้อตรงด้านล่าง เพียงแค่นี้ง่ายๆก็จะเป็นการเสร็จสิ้นกันไปที่เราแบบนี้กันแล้ว และเมื่อสั่งซื้อกันเสร็จแล้วเราสามารถที่จะเช็คดูยอดออเดอร์หรือสถานะกันได้แบบง่ายๆโดยทำการกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้ที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อ โดยใครที่คลิกเข้ามาดูกันแล้วหน้าต่างประวัติการสั่งซื้อเขาก็จะเป็นขึ้นมาเป็นการแจ้งบอกให้ได้ดูยอดแบบนี้เลยว่าออเดอร์ที่ทำการกันไปอยู่ในขั้นตอนระหว่างไหนอยู่ในขั้นตอนดำเนินการอะไรเนาะแล้วขึ้นมาว่าประมาณนี้ก็รอกันก่อนได้เลยแต่ถ้าเข้ามาเช็คดูแล้วมีการยกเลิกมีข้อผิดพลาดหรือว่าขัดข้องก็จะสามารถกดเข้ามาที่หัวข้อด้านนี้กันไปก่อนที่คำว่าตั๋วเนาะ สำหรับหน้าต่างของตั๋วก็คือหน้าต่างให้ได้แจ้งว่าติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้ง่ายๆโดยเราสามารถที่จะพิมพ์หัวข้อหรือว่าพิมพ์ข้อความตรงด้านนี้เพื่อแจ้งปัญหาแอดมินกันได้ง่ายเลยถ้ามีปัญหาขัดข้องยังไงแบบไหนเลือกกันได้เลยเนาะประมาณนี้เลย ในการแก้ปัญหาก็คือแค่พิมพ์หัวข้อพิมพ์ข้อความหรือว่าใครที่มีรูปภาพอยากจะแนบเนาะให้กดตรงด้านล่างนี้แล้วก็แนบไปก็สามารถที่ทำการได้เหมือนกันเลยสำหรับในการแก้ปัญหาเนาะ แต่ถ้าว่าใครอาจจะใช้งานกันแล้วไม่ได้มีปัญหาหรือขัดข้องใช้งานทำตามปกติเนาะอยากจะลองย้อนไปดูยอดให้กดกลับมาดูก็ได้เนาะในตัวของยอดตัวเองว่าตอนนี้ยอดไลค์จะขึ้นมาบ้างไหมเนาะ ก็คลิปที่เราทำกันไปเลยเป็นคลิปนี้จะมีแค่ของเธอแค่12เราลองดีหน้าจอดูพร้อมๆกันนะว่าจะขึ้นมาบ้างไหมหรือว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ลองรีดู นี่เลยหลังจากที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วนั่งรอสักครู่จากเมื่อกี้นี้ตอนนี้ยอดไลค์ในตัวคลิปวิดีโอ TikTok เราก็ได้ไปขึ้นมาเสร็จไปที่รอบแบบนี้กันแล้วเนาะก็เมื่อกี้ของเดิมที่สั่งซื้อจะมีแค่12กันเองเราสั่งซื้อกันเป็น100จากเมื่อกี้ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น127กันไปที่รอบแบบนี้กันเลยเนาะไม่ได้มีการแถมเล็กๆน้อยๆขึ้นมาประมาณนี้กันด้วยเนาะและขั้นตอนก็ไม่ได้ยากหรือซับซ้อนอะไรเลยแต่ใครที่สนใจอยากจะเข้ามาทดลองใช้งานก็สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ที่ได้แปะไว้ให้เพื่อ ทดลองใช้งานทำตามกันได้ง่ายเนาะ หรือใครอยากจะลองใช้งานหัวข้อเพิ่มเติมก็สามารถที่จะลองเลือกใช้งานกันได้ และสำหรับในคลิปของวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอฝากกันไปในไปทางนี้หากใครได้สนใจยังไงก็ลองดูหรือถ้าดูกันแล้วและทำตามกันแล้วในคลิปของวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับในตอนนี้ก็ขอบคุณนะ